สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะ นำลาวพัฒนาครับ ชุด2ตัวบน มาคำนวณให้ท่านได้รับชมใหม่ครับ เนื่องจากว่า คลิปที่ลงไปก่อนหน้านั้นคือไปหยิบอีกสูตรหนึ่งมาครับเป็นการคำนวณผิดครับ ก็จะเอาสูตรเดิมก็คือสูตรนี้ ตามหลักแล้วสูตรเดิมสูตรนี้ เลขที่คำนวณออกมาจะได้เลข4ตัวแบบนี้ครับแล้วก็บวกกันลงมาจะได้ เลขตัวเดียวแบบนี้ แต่ว่า สูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่งครับ เป็นการปรับสูตรใหม่ เพื่อหาตัวเด่นข้างบนเหมือนเดิมครับแต่ว่า ไปลงสูตรนี้ครับเป็นสูตรผิด สูตรจริงๆต้องเป็นสูตรนี้ครับเพราะว่า ลาวพัฒนาเนี่ยสูตรเยอะครับ นี่ครับผมจะให้ดู นี่ครับไม่ใช่น้อยๆนะหลายสูตรเพราะว่าสูตรมันเยอะเกินไปสลับสูตร ไปหยิบสูตรผิดมาครับ ก็คลิปที่ลงไปนั้นถ้าใครได้แคปหน้าจอไว้ก็ลบไปเลยครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านเลยครับ น้อมรับผิดครับพอดีว่าหยิบสูตรมาผิดเพราะว่าลาวพัฒนาเนี่ยสูตรมันเยอะ นี่ครับ เต็มไปหมดแล้วครับสูตร ถ้าไม่ คำนวณหลายๆสูตรอย่างนี้เอาไม่อยู่ครับสำหรับลาวพัฒนา ก็ จริงๆเขาสูตรหนึ่งสูตรนี้จะเป็นแบบนี้ครับที่ผมจะนำสูตรหนึ่งดึงสูตรหนึ่งออกมา แล้วก็จับชุด2ตัวบน ก็ สูตรที่ลงไปนั้นผมก็ลบคลิปวิดีโอไปแล้วครับถ้าใครได้แคปหน้าจอก็ลบไปเลยครับเพราะว่าสูตรนั้นมันเป็น ไปหยิบอีกสูตรหนึ่งมาคำนวณครับ ก็น้อมรับผิดครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านเลยครับ อันนี้เป็นสูตรเดิมครับสูตรที่ออก05นะครับก็คือสูตรนี้ ที่งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่05คือเอามาจากสูตรนี้ครับ พอดีว่าไปหยิบอีกสูตรหนึ่งมา ลาวพัฒนาเราก็ต้องหาสูตรใหม่ๆมาเรื่อยๆครับเพราะว่า จะเอาสูตรเดิมๆนี่เลขจะไม่เข้าครับนอกจากจะมีสูตร หลักร้อยแค่นั้นครับที่เข้าก็คือสูตรนี้ ที่เข้ามางวด ที่ผ่านมาในงวดที่10แล้วก็งวด งวดนี้ครับงวดที่11อันนี้คือแน่นอนครับสำหรับสูตรนี้ลาวพัฒนา3ตัวบน แล้วก็หลักร้อยบนเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น ก็7ก็มาหลักร้อย ก็คือสูตรนี้ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนกระดาษเพราะมันเต็มแล้ว อันนี้คืองวดใหม่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ไม่ผิด สูตรเดิมของเขาคือสูตรนี้แหละครับสูตรหลักร้อยสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานะเข้าไปที่70เลย งวดนี้ก็คำนวณได้เลข4เหมือนเดิมครับสำหรับสูตรหลักร้อยนี้ อันนี้ไม่ผิดครับอันนี้ของแท้แน่นอนครับสำหรับสูตรนี้ ก็ตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่างวดนี้ก็คำนวณได้เลข4งวดที่แล้วก็ได้เลข4เหมือนกัน ก็หลักร้อยก็ได้7ก็ได้0ไม่ได้110ครับเลข3ตัวเลขตรงนี้ก็ยังมาเหมือนเดิมครับ10หน่วย2ตัวล่าง ยังไม่พลาดครับ แล้วอันนี้ก็คืองวดใหม่ครับงวดใหม่ก็ได้เลขเดิมครับ ก็แคปหน้าจอครับเดี๋ยวผมจะไป จับชุด2ตัวบนให้ท่านครับ เนี่ยครับ ความจริงสูตรนี้ต้องเป็นแบบนี้ จับมาแล้วตรงนี้จะเป็น4 3 4ตัวแล้วก็เหลือ2ตัวแล้วก็ได้เลขตัวเดียว งวดนี้ได้เลข0ครับ ถ้าได้เลข0อย่างนี้ มาจับสูตรนี้ครับ ชุด2ตัวบน คำนวณใหม่ครับ เพราะว่าเราพลาดไปเราก็ ยอมรับผิดครับไปหยิบอีกสูตรหนึ่งมาครับ ก็จะเริ่มต้นจากเลข0พอดีวันนี้ไม่ได้ว่าง แก้ไขตั้งแต่เช้าๆก็เพราะว่า ไปทำงานต่างจังหวัดมาครับ เหมือนเดิมครับก็ตีเส้นปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็จะดึงไอ้ตัวที่เราไม่ได้ตีเส้นมาครับ13 46แล้วก็91 งวดนี้ หลัก10 2ตัวบน ก็คือเลขนี้ครับ4กับ6อันนี้ของแท้ครับ ของแท้แน่นอน เราต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านเลยครับ คนเรามันมีผิดพลาดได้ครับพอดีว่าสูตรเยอะไปหน่อยนึง จำผิดจำถูก ก็หวังว่าคงจะไม่ว่าผมครับ ก็จะเริ่มจากศูนย์ฝั่งนี้ก็ไม่ได้สูตรหนึ่งเริ่มจากศูนย์เหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวเลขคนละแนวทาง ก็ขอบคุณ FC ท่านหนึ่งครับเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทำไมสูตรไม่เหมือนสูตรเดิมอันนี้ต้องขอบคุณเขาจริงๆครับ นี่ครับถ้า FC จริงๆนี่เขาจะสังเกตเลยว่าเราคำนวณผิด ก็จะมาบอกกันให้รู้อย่างนี้แหละครับ ก็ช่วยกันครับ มีหูมีตาก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละครับ ช่วยกันคำนวณครับ ถ้าท่านอยาก ถูกเลขถูกรางวัลก็ต้องช่วยกันครับ ลำพังผมคนเดียวก็สูตรก็เต็มไปหมดแล้ว บางทีก็สับสน ฉะนั้น ชุดนี้ก็6กับ4เหมือนเดิมครับ ตรงนี้หลัก10บนก็คือ4กับ6ส่วนหลักหน่วย ก็จะเป็นเลขตรงนี้ครับ9 7 3 5ต้องเป็นแถวนี้ครับ9 7 3 5เลข4ตัวตรงนี้ จะเป็นหลักหน่วย ก็ฉะนั้นก็จับคู่ก็จะมีอยู่49 47 43 45ก็8ชุดเหมือนเดิมครับ ถ้า6มาก็จะได้69 67 63แล้วก็65ครับสำหรับชุด2ตัวบน สูตรนี้ของจริงครับ งวดประจำวันที่ 24/2/68 นี่ครับ ก็เดี๋ยวมันลุ้นนะครับวันจันทร์ครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านครับต้องกราบจริงๆเลยครับ ขอน้อมรับผิดครับ ตัวเลขมันเยอะจริงๆ สูตรผมไม่ได้มีสูตรเดียวครับสูตรเยอะสำหรับลาวพัฒนาเนี่ยผมจะคำนวณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เอาให้แน่ใจว่า เราต้องมั่นใจครับก่อนที่เราจะลงไปทีนี้มัน ไปหยิบอีกสูตรหนึ่งมาครับ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับ ฉะนั้น10บนก็จะเป็น4กับ6ตัวนี้หลัก10และอันนี้ก็คือหลักหน่วยบนครับ ก็คลิปนี้ก็นำ สูตร2ตัวบน สูตรเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่า คลิปก่อนนั้นลงผิดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคงจะให้อภัยผมครับ เพราะว่าผิดก็คือผิดครับ ผมก็ไม่ได้นี้อะไร ก็คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับก็ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ